คริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าคนดังของอัลนาเซอร์ค่ะ สามารถระเบิดฟอร์มในนัดล่าสุดทำคนเดียวไปถึง สี่ ประตูเลยค่ะ เกมบุกไปถล่มอัลเวด้า สี่ ประตูต่อศูนย์นำทีมขึ้นเป็นจ่าฝูงในศึกโปรลีกซาอุดิอาระเบีย และยังเป็นประตูที่ ห้าร้อยสาม ในอาชีพของเขาอีกด้วยค่ะ โดยเกมดังกล่าวนะคะ ดาวเตะวัย สามสิบแปด ปี ระเบิดฟอร์มทำคนเดียวถึง สี่ ประตู ตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นาทีที่ สี่สิบ จุดโทษนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด และนาทีที่ หกสิบเอ็ด เขาสามารถพาอัลนาเซอร์เก็บ สาม แต้มกลับออกมามีเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ด คะแนนจาก สิบหก นัด เท่ากับอัลชาบาบ แต่ประตูได้เสียดีกว่าค่ะ แถมยังลงเล่นน้อยกว่า หนึ่ง นัดด้วย นอกจากนี้ค่ะ โรนัลโดยังทำสถิติยิงประตูในทุกลีกที่เคยเล่นทะลุไปแล้ว ห้าร้อย ประตู เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จาก ห้า ลีกแตกต่างกัน คือ สปอร์ติ้งลิสบอน สาม ประตู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งร้อยสาม ประตู เรอัลมาดริด สามร้อยสิบเอ็ด ประตู ยูเวนตุส แปดสิบเอ็ด ประตู และอัลนาเซอร์ ห้า ประตูค่ะ